สวัสดีค่ะ วันนี้จูนยังคงพูดถึงเรื่องความคิดอยู่นะคะ คืออันดับแรกสำคัญสำคัญเลยที่จูนบอกว่าให้ไปเรียนมหากาพย์ยี่สิบเอ็ด วันก่อนเนาะ เรียนฟรีที่หน้า เอ่อ YouTube ค่ะ ค้นหาเลยค่ะ มหากาพย์ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด วันครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้ ครูสิตาค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ มันจะขึ้นเลยนะคะ แล้วก็จูนเรียนฟรีที่หน้าเพจครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้ ครูจดกฎจักรวาลกฎแรงดูดมีเยอะมากให้ไปหาครูที่ถูกจริต ของทุกคนเองนะคะ แต่จูนเรียนกับครูสิตาค่ะ อืม เพราะจูนเรียนมาหลายครูแล้วค่ะ แล้ว จูนไม่เปลี่ยนชีวิต แต่จูนมาเจอครูสิตาแล้วจูนเปลี่ยนชีวิตค่ะ เพราะครูสิตาอธิบายได้ชัดเจนแล้วก็เข้าใจง่ายมากๆเลยนะคะ จะเรียนกับใครก็แล้วแต่เลยนะคะ ไม่บังคับ อืม จูนเรียนฟรีที่หน้าเพจเรียนทุกวัน ถ้าครูไม่มาก็ไปย้อนดูหรือว่าครูไม่มาก็ไปอ่านหนังสือของคนประสบความสำเร็จระดับโลกก็ได้ค่ะ อืม นะคะ จูนจะบอกว่า พลังอยู่ที่เรา คือถ้าตอนนี้คุณยังคงเป็นคนที่พลังน้อยๆอ่ะ คุณยังคงเป็นคนที่หมดแรงง่าย คุณเป็นคนที่โหยหาขอพลังจากคนอื่น ประมาณว่า เฮ้ย เธอทำแบบ ฉันทำแบบนี้ดีไหม ฉันทำอย่างเงี้ยเป็นไงบ้าง คือเป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองอ่ะ แล้วก็เป็นคนที่ขอพลังหน่อย ขอ ขอพลังจากคนอื่นตลอดเวลา อย่างเงี้ย คุณเป็นคนที่หมดพลังง่าย แล้วก็ ไฟ ไฟมันหมดง่ายอ่ะ เป็นเพราะว่าคุณรับลบนะคะ เป็นเพราะว่าคุณรับลบ เป็นเพราะว่าคุณตีสถานการณ์ เรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นเป็นเรื่องลบ เป็นเพราะว่าคุณตอกย้ำทุกสิ่งทุกอย่างเลยที่ ที่มันเกิดขึ้น ขึ้นกับชีวิตคุณอ่ะ ให้เป็นด้านลบนะคะ เพราะจูนเคยเป็นคนนั้น จูนสังเกตตัวเองว่า จากที่จูนมีพลังแล้วจูนไปดูเรื่องราวลบๆ จูนไปตอกย้ำ ย้ำเรื่องลบๆ จูนไปคุยกับคนคิดลบ จูนไปดูคนขายไม่ดี จูนไปเสพเรื่องลบ คือจูนไปเปิดท่อเรื่องลบให้มันไหลมาในชีวิตของจูน เนี่ยแหละค่ะ จูนเลยรู้ แล้วจูนก็เลยปิดท่อเรื่องลบเลย เพราะว่าเป็นเราเป็นคนอนุญาตให้เรื่องราวลบๆเข้ามาเอง เนี่ยค่ะ เป็นเพราะว่าเป็นแบบนี้ค่ะ มัน แล้วมันเกี่ยวอะไรกับการที่จูนจะมาบอกว่าจูนจะขายสอนขาย ไอ จี ถ้าคุณไม่ยอมเปลี่ยนความคิดอารมณ์และความรู้สึกของคุณนะคะ สิ่งที่จูนบอกไปมันเป็นเพียงแค่วิธีการ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แต่ถ้าคุณยังไม่เปลี่ยนวิธีคิด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จูนบอกอะไรไป ก็เท่านั้นค่ะ คุณอาจจะไม่ทำ แล้วคุณคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ และคุณคิดว่ามันยากอีกต่างหาก เพราะว่า คนส่วนใหญ่อะ อาจูนเมื่อก่อนเลยละกัน ไม่ชอบเรียนรู้และไม่เชื่ออะไรง่ายๆ และคิดว่าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าความคิดและอารมณ์และความรู้สึกของเราอ่ะมี มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราอย่างมากเลยนะคะ จูนเลยแนะนำให้ทุกคนไปเปลี่ยนแปลงความคิดอารมณ์และความรู้สึกของเราก่อน ให้ตัวเอง มาดูกายดูจิตดูใจพลังของเราก่อน พลังสำคัญอย่างไร พลังในตัวเราสำคัญมากเลยค่ะ ถ้าเราอยากขายดีเราต้องมีพลังงานที่สูงมากๆ ถ้าเราอยากขายดีดึงดูดออเดอร์ใหญ่ๆมา ถ้าเราอยากขายดีขายหมดของไม่พอขายนะคะ เราต้องมีพลังงานที่สูงมากๆนะคะ จูนเคยเป็นเมื่อก่อน จูนขายดีก็จริงค่ะ เมื่อก่อนนะคะ ก่อนที่จะมารู้จักครูติตา แต่ของจูนเหลือเป็นห้องเลยค่ะ จูนขายดีก็จริง แต่ของเหลือเป็นห้องเลย แต่พอมาตอนนี้ครึ่งปีแล้ว เหลือมันมีแค่สองกองเล็กๆเท่านั้นค่ะ เพราะจูนขายดีมาก เปลี่ยนจากที่ตัวเราเอง ไม่โทษสถานการณ์ภายนอก คือไม่ว่าสถานการณ์ภายนอกจะเป็นอย่างไร เหตุการณ์โรคระบาดหรือข่าวอะไรไม่เกี่ยวกับเราเลยค่ะ เราคือคนดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างมาเอง ประหนึ่งว่าเราคือแม่เหล็กอะค่ะ ดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งที่เราคิดรู้สึก สิ่งที่เราโฟกัสอะค่ะ เรากำลังดึงดูดสิ่งนั้นมานะคะ ไม่เกี่ยวกับสถานการณ์อะไรเลย พอมารู้ตั้งแต่เรียนกฎวันกฎแรงดูด เราอะเป็นคนกำหนดชีวิตของเรา สถานการณ์ภายนอกมันไม่เกี่ยว ไม่ไม่ มันไม่มีผลกระทบอะไรเราเลยค่ะ อันดับต่อมานะคะ คือไม่อนุญาตให้ตัวเองรับลบแล้ว คือไม่ฟังข่าวลบๆ ไม่ฟังเพลงลบๆ ไม่คุยกับคนคิดลบ เลิกนินทาคนอื่น เลิกนินทาชาวบ้าน คือเลิกบ่น เลิก เลิกบ่นเรื่องอะไรที่มัน เลิกบ่นนะคะ เลิกคิดลบ เลิก เลิกนินทา คือ แล้วก็เลิกคบคนเนี่ยค่ะ เลิกคบคนคิดลบนะคะ ใครที่คิดลบจูนก็เลาะบล็อกออกไปหมดแล้ว แล้วก็ไม่ได้คบแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม มันอยู่ที่เรานะคะ เราคือคนกำหนดชีวิตของเราเอง แล้วก็เลิกดูข่าวเศรษฐกิจ คือ แล้วก็เลิกดูคนที่ขายไม่ดีอ่ะ ใครที่ขายไม่ดี จำไว้นะคะ สิ่งใดที่เราคิด สิ่งใดที่เรารู้สึก สิ่งใดที่เราไปโฟกัส ดูเห็น แล้วรู้สึกอ่ะ เรากำลังดึงดูดมา สมมติเราอยากขายดี ก็ไปดูคนขายดี เราอยากขายไม่ดี เราก็ไปดูคนขายไม่ดีเพียงเท่านั้นเองอะค่ะ ง่าย มันง่ายนะคะ อืม แล้วมันเกี่ยวอะไร อะไรกับการขายดี เพราะว่าพลังงาน พลังงานคุณต้องสูงมากๆ ในการขายของ คุณจะมาพลังงานอ่อนดอย พลังงานน้อย หมดกำลังใจ ขาดกำลังใจ รู้สึกเหนื่อย อย่างเงี้ย ขายไม่ดีแน่นอนค่ะ ไม่ดี ไม่ดีแน่นอนนะคะ ให้ไปเปลี่ยนพลังงานตัวเองใหม่ เริ่มจากเลยนะคะ เราต้องมีสติ เราจะรู้ว่าพลังงานตอนนี้เราเป็นแบบไหน เราจะรู้ว่าเรากำลังคิดลบหรือเรากำลังอะไรอยู่นะคะ คือเป็นทั้งสมาธินะคะ ดับต่อมาจูนทำสิบเจ็ดข่าวดีค่ะ สิบเจ็ดข่าวดี ข่าวดีคือยิน ร่วมยินดีกับคนอื่น สิบเจ็ด เรื่องราวต่อเนื่องติดกัน ด้วยอารมณ์ ฟีลลิ่ง ความรู้สึกที่ว่าประหนึ่งว่ามันเป็นเรื่องของเรา ยินดีกับเขาด้วยใจซาบซึ้งประหนึ่งว่าฉันก็ได้แบบนี้เหมือนกัน เหมือนประมาณว่าจักรวาลส่งหลักฐานมา เสร็จปุ๊บ จูนนะคะ อ่ะ จูนไปเต้น ไปเต้นนะคะ ไปเต้นแบบพอว่างก็ไปเต้นอะไรเงี้ยค่ะ ไปเฉลิมฉลอง ไปสร้าง High Energy แล้วก็ที่สำคัญเลย ขายได้หนึ่งชิ้น จูนตอกย้ำตัวเองเลยค่ะว่ากูแม่งโคตรขายดี กูขายดีมาก กูขายดีหมด กูของไม่พอขาย กูขายโคตรโคตรดีเลย มีแต่คนรัก มีแต่คนสนับสนุนนะคะ แค่ทำแบบเนี้ย ทำแค่ตัวเรา ฝึกค่ะ ฝึกทุกวันนะคะ ลองเอาไปฝึกดูนะคะ เดี๋ยวจะมาแชร์หลายๆทริคอีก มันมีเยอะมากเลยประกอบกันนะคะ มีเยอะมากเลยแล้ววิธีการมันเป็นแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เดี๋ยวจูนค่อยมาบอกทีหลังเนาะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ